สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมี ห้า วิธีการเลือกเห็ดหอมแห้งมาฝากกันนะคะ พร้อมกับเคล็ดลับในการเก็บเห็ดหอมแห้งให้อยู่ได้นานโดยที่กลิ่นยังคงหอมอยู่ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเห็ดหอมแห้งที่เรานำมาประกอบอาหารกันนะคะ เห็ดหอมแห้งเนี่ยอร่อยมากๆสามารถนำไปทำได้หลายเมนูเลย แต่เวลาที่เราเลือกซื้อก็ต้องมีวิธีการดู เรามาดูวิธีการแรกนะคะ นั่นก็คือให้สังเกตที่ล่มของเห็ดค่ะ จะต้องมีลักษณะหนาๆแล้วก็ขอบม้วนเข้าด้านในแบบนี้นะคะ ถ้าเห็ดมีลักษณะแบบนี้เนี่ยจะมีสารอาหารมากแล้วก็มีคุณภาพสูงสุดเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าล่มของเห็ดที่เราได้มามีลักษณะแบนๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าเขาเก็บเร็วเกินไป เห็ดก็เลยยังคงบางนะคะ ก็จะทำให้มีสารอาหารไม่เยอะแล้วก็กลิ่นหอมไม่มากนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูเคล็ดลับที่สองในการเลือกนะคะ นั่นก็คือสภาพภายในของร่มเห็ดนั่นเองค่ะ เราก็ดูจากสีได้เลยนะสีของเขาจะต้องมีลักษณะเป็นน้ำตาลอมเหลืองหรือว่าขาวๆเหลืองๆแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราได้เห็ดที่ขอบด้านในมีสีเข้มแบบนี้หรือว่ามีสีออกดำๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าเขาเก่าหรือว่าเขาขึ้นรานั่นเองค่ะ และเคล็ดลับที่สามนะคะ นั่นก็คือก้านของเห็ดจะต้องหนาสั้นแล้วก็แข็งแรงแบบนี้นะคะนั่นก็คือไม่เปื่อยยุ่ยดึงหลุดออกง่ายนั่นเอง คือจับแล้วจะรู้สึกหนาๆแน่นๆนะคะ นี่ค่ะ ถ้าหากว่าเขาเปื่อยยุ่ยแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยไม่เอาเลยนะคะ แสดงว่าเขาเป็นเห็ดที่คุณภาพไม่ดีนั่นเองค่ะ แล้วเราก็มาดูกันที่เคล็ดลับที่สี่นะคะสำหรับเคล็ดลับที่สี่นะคะ นั่นก็คือเห็ดหอมของเราเนี่ยจะต้องบีบแล้วไม่แตกหักง่ายนั่นเองนะคะ เราก็ลองบีบเขาได้เลย ถ้าเกิดว่าบีบเขาแล้วเขาแตกยุ่ยออกมาเลยแบบนี้ก็แสดงว่าคุณภาพไม่ดีนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราได้เห็ดหอมมาที่เขาบีบแล้วยังเหนียวเหนียวหนักหนักอยู่แบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเป็นเห็ดหอมที่คุณภาพไม่ดีเหมือนกันนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูเคล็ดลับที่ห้ากันได้เลยนะคะ สำหรับเคล็ดลับที่ห้านะคะ นั่นก็คือให้เราดูเห็ดหอมที่รูปร่างของมันค่ะ คือรูปร่างของเขาจะต้องเป็นรูปทรงเห็ดปกติแบบนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเราได้เห็ดหอมที่รูปร่างไม่ปกตินะคะ แบบประมาณนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเห็ดหอมที่คุณภาพไม่ดี เวลาที่เรานำมาประกอบอาหารเขาก็จะไม่หอมนั่นเอง แล้วก็คุณประโยชน์ของเห็ดหอมเขาก็จะลดน้อยลงค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาดูวิธีการเก็บรักษาเห็ดหอมให้อยู่ได้นานโดยที่ยังคงคุณประโยชน์แล้วก็กลิ่นหอมเวลาที่เรานำไปประกอบอาหารนะคะ ก็จะช่วยทำให้อาหารของเราหอมแล้วก็อร่อยมากขึ้น ก็ให้เราเก็บใส่ขวดโหลแก้วหรือจะเป็นขวดโหลพลาสติกแล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะคะ ถ้าไม่มีจริงๆใส่ถุงพลาสติกมัดหนังยางให้แน่นก็ได้ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะสามารถเก็บเห็ดหอมให้อยู่ได้นาน โดยที่ยังมีความหอมมีคุณประโยชน์ครบถ้วนค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่นำมาฝากกัน อย่าลืมลองทำกันนะคะ